แอฟ ทักษอร เผยหมดเปลือกเรื่องนนกุล ตอบแล้วจะติดจรวดเลื่อนขั้นไหม แอฟ ทักษอร เผยหมดเปลือกเรื่องนนกุล ชัดเจนครั้งแรกสำหรับความสัมพันธ์ของแอฟ ทักษอรและนนกุลชานนท์จากปากของสาวแอฟ ทักษอรว่า ตอนนี้กำลังคุยคุยดูใจกันอยู่โดยคบหากันมากว่าปีแล้ว โดยแอฟเผยว่าเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนร่วมงานและพัฒนามาเรื่อยๆ จากการคุยเรื่องการแสดง acting มาสู่สถานะคนคุยกันพอได้แลกเปลี่ยนความคิดในมุมมองอื่นๆ ก็รู้สึกว่าดีที่รู้สึกพิเศษก็คือช่วงงานศพรู้สึกว่าเขาเป็นห่วงเราทางนนท์เขาเป็นคนที่พูดถึงความสัมพันธ์ก่อนเขาเป็นสุภาพบุรุษอยู่แล้ว ตอนที่เขาสัมภาษณ์เขามีการคุยกับเรามาก่อนอยู่แล้ว เป็นการตกลงกันทั้งสองฝ่ายที่เขาบอกว่าจากแฟนไปภรรยาคือติดจรวด ขอบคุณเขามากที่เขาให้เกียรติเรามาก ในแก๊งก็บอกว่าถ้าอะไรที่แอฟ happy เขาก็ happy ในส่วนเสื้อคู่คือไม่ได้นัดกันเลย ความบังเอิญ เข้าใจที่ทุกคนเป็นห่วง แต่สำหรับแอฟเชื่อว่าความรักยังเป็นสิ่งที่ดี ถ้าความรักเป็นตัวเพิ่มพลังให้กับเรา ก็เป็นเรื่องที่ดีพอหลังจากที่เปิดตัว คือสบายขึ้นจะไปไหนมาไหนก็ง่ายขึ้น โดยรวมไลฟ์สไตล์คือไปด้วยกันได้มาก ถ้าไม่ได้เจอเราต่างคนต่างหยอกกันผ่านทางไอจี